สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอที่เลือกนะคะก็เป็นวิดีโอลำดับที่ สิบสี่ ชื่อว่าอย่ากลัวที่จะล้มเหลวค่ะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะคะ อย่ากลัวที่จะล้มเหลวนะคะ มันสอนให้เราเข้าใจว่าความล้มเหลวเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้และความสำเร็จค่ะ เราเรียนรู้จากข้อผิดพลาดและความล้มเหลวมากกว่าความสำเร็จ มันจะช่วยให้เราปรับปรุงและเข้าใจความท้าทายที่แท้จริงค่ะ การเผชิญ การเผชิญความล้มเหลวจะช่วยให้เรา พัฒนาความอดทนและไม่ยอมแพ้กับปัญหาในอนาคตค่ะ ความล้มเหลวไม่ใช่เป็นจุดสิ้นสุด แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโตค่ะ หากหากการยอมรับมันและเดินหน้าต่อไป ความฝันที่ไม่มีเป้าหมาย มันก็เป็นแค่ความฝันค่ะ มันคือเส้นทางที่จะนำไปสู่ความผิดหวังค่ะ ดังนั้นควรมีฝันแต่มีเป้าหมาย มันชัดเจนกว่าค่ะ แล้วก็ให้เราทำในสิ่งที่เรารัก แล้วก็คว้าโอกาสนั้นมาค่ะ โอกาสอะไรที่อยู่ข้างหน้าให้เราคว้าโอกาสนั้นมาค่ะ แล้วก็การที่เราจะไปถึงเป้าหมายจะต้องมีวินัย และมีความแน่วแน่ อดทน และพยายามค่ะ ทำงานให้หนักคือคนที่ประสบความสำเร็จนั่นทำค่ะ จำไว้นะคะ คนที่ทำอะไรมากกว่าคนอื่น ไม่ได้แปลว่าคนคนนั้นจะประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นๆค่ะ ฉะนั้นจงตั้งใจมีเป้าหมายและเดินก้าวหน้าต่อไปค่ะ สุดท้ายนี้อย่าแค่ปรารถนาที่ อย่าแค่ปรารถนาว่าจะใช้แค่ชีวิต แต่จงปรารถนาที่ทำในสิ่งที่แตกต่างค่ะ ขอบคุณค่ะ